ถวายบังคมเสด็จแม่
พวกท่านลุกขึ้นเถอะ
ขอพระทัยฮองไทเฮา
ขอพระทัยฮองไทเฮา
ลูกสะใภ้ของข้า เจ้ามาถึงที่นี่แล้ว
เสด็จแม่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูก
เสด็จแม่
ไม่เป็นไรแล้ว
ท่านมาก็ดีแล้ว ข้ากับน้องหญิงมีเรื่องเข้าใจผิดกัน
เสด็จแม่องค์หญิงใหญ่โปรดเป็นผู้ตัดสินให้กับข้าโปรดลงโทษผู้ที่ฆ่าจือหวนด้วย
แต่จื่อบนเขาสำลักพุทราจนตายจะมีฆาตกรเหรอ
ใช่แล้ว คงน่าจะมีเรื่องที่เข้าใจผิดเกิดขึ้นน่ะ
ขอถามเสด็จแม่องค์หญิงใหญ่ในวันที่จือหวนตายพวกท่านได้เห็นตอนเกิดเหตุหรือเปล่า
อ๋อ ข้าไม่เห็นเหตุการณ์ด้วยตัวเองชิงเอ๋อและเจ้าล่ะเห็นไหม
ข้าก็เพียงได้ยินจากกงกงที่มารายงานข่าวเท่านั้นจริงๆ
แต่ข้าได้ยินจากคนในวังว่าวันนั้นจือหวนกระอักเลือดด้วย
ฮะ ฝ่าบาท เกิดเรื่องเช่นนี้เหรอ
เออ คือ กราบทูลไทเฮา วันนั้นกระหม่อมก็อยู่ด้วยและเป็นพยานได้ว่าท่านอ๋องสำลักจนสิ้นใจจริงไม่ได้กระอักเลือด
ทูลไทเฮา กระหม่อมก็ขอเป็นพยาน วันนั้นกระหม่อมก็ไม่เห็นท่านอ๋องกระอักเลือดเช่นกัน
นี่ หยุนเอ๋อ แม่รู้จะเสียใจที่เสียสามีไป แม่ก็เสียใจที่เสียเขาไปเช่นกัน แต่ว่าขุนนางเหล่านี้ต่างก็ยืนยันว่าจื่อเหวิน ได้สำลักพุทราจนสิ้นใจจริง เจ้าอย่าเชื่อข่าวลือเพียงอย่างเดียวเลย
แต่ว่าเสด็จแม่
เอาละ เจ้าฟังคำแม่นะถอนทัพทหารหากว่าข่าวแพร่ออกไปแล้ว ใครๆจะเข้าใจว่าเจ้าก่อกบฏนะ
ข้าไม่อยากเชื่อเลยว่าจือเหวินจะมาทิ้งข้ากับลูกไปเช่นนี้ได้ เสด็จแม่ข้าถอนทัพทหารก็ได้ แต่ว่า ฝ่าบาททรงต้องรับผิดชอบการตายของเขา
ฝ่าบาท เช่นนั้นจะชดใช้ยังไงให้กับเริ่นเฉินอ๋องฮูหยิน
น้องหญิง เจ้าบอกข้ามา ข้าจะทำตามนั้น
ดี ในเมื่อท่านพูดออกมาเอง หากต้องการให้ถอนทัพเลิกสืบสวนการตายของจือเหวิน ท่านต้อง ท่านต้องให้ข้าต่อยท่าน
เออ น้องหญิง เกินไป เริ่นเฉิงอ๋องฮูหยินนี่ท่านขอมากเกินไปแล้วถ้าหากท่านกล้าต่อยฮ่องเต้มีเรื่องอะไรอีกที่ท่านไม่กล้าทำ
กราบทูลฮองไทเฮาเริ่นเฉิงอ๋องฮูหยินพูดจาโอหังดูหมิ่นฮ่องเต้ไทเฮาโปรดลงโทษ
ไทเฮาโปรดตัดสินด้วย
ไทเฮาโปรดตัดสินด้วย
คือ แม้จือหวนจะตายอย่างกระทันหันแต่ก็ ไม่อาจจะตัดความสงสัยจากฮ่องเต้ได้มาถึงขนาดนี้แล้ว ข้าก็เข้าข้างใครไม่ได้ และฮ่องเต้ ไม่ควรมีใครมาทำร้าย แล้วควรจะทำยังไงดี
ข้า ก็อยู่ในเหตุการณ์ และเห็นน้องรอง ต้องมาตายไปต่อหน้าต่อตาข้า โดยที่ข้าช่วยเขาไม่ได้ ความผิดของข้าเอง ได้ กงกง
พะยะค่ะ
ไปนำเสื้อคลุมมังกรมา
พะยะค่ะ
ข้าเป็นผู้ปกครองแผ่นดิน แม้ว่าเจ้าได้ต่อยข้าแล้ว และข้าก็ไม่ถือโทษ เจ้าก็ไม่รอดจากอาญา เสื้อคลุมมังกร เปรียบเสมือนตัวข้า หากเจ้าทุบตีบนเสื้อคลุม ก็ไม่ต่างจากเจ้าได้ทุบตีข้า รับไปและทำตาม ที่เจ้าต้องการ ฝ่าบาท
โปรดไตร่ตรอง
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 ฝ่าบาท ฝ่าบาท
สามีของข้า ตอนนี้ทั้งหมดที่ฝ่าบาทตรัสมา แสดงว่าท่านเห็นแก่ความเป็นพี่น้องยิ่งกว่าทุกสิ่งอื่นใด